นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ เอ้า แล้วหนูไม่เอาเลยเหรอจ๊ะ
ไม่เอาอ่ะ ฝุ่นฝนจะเกาะบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวป้าไปส่งไหม ป้าจะเก็บแผงพอดีเลย
ไปก็ได้ค่ะ
ก็พวกทวงหนี้นะสิ เขามาทวงหนี้ผม
แล้วแกติดหนี้เท่าไหร่
ห้าแสน
ฮะ ห้าแสน
น้องดาววีคิดสมาย
เอ้า พี่หมูวันนี้ไม่ได้ไปทำงานเหรอ
ก็บอกแล้วยังไงว่าบริษัทเขาเปลี่ยนนโยบายใหม่ลดวันทำงาน
ลดวันทำงาน แล้วก็ลดเงินเดือนเหลือครึ่งหนึ่งด้วยนะ
อืมเดี๋ยวคนนี้เครียดๆอยู่
เอ้ย แซวเล่นนะไม่ตกงานก็ดีแล้ว
เออ พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย คนที่นั่งข้างๆฉันนะนะโดนไล่ออก ดีนะฉันไม่โดนไล่ออกด้วย
เออ ต่อไปพี่ก็ต้องตั้งใจทำงานนะ แล้วก็หัดประหยัดเงินด้วยล่ะ
ค่ะ รู้แล้วค่ะ อ้าวแล้วสะพายกระเป๋านี่จะออกไปไหนเนี่ย
อ๋อ จะออกไปซื้อผักมาทำกับข้าว ไปด้วยกันไหมล่ะ
ก็ดีเหมือนกัน อยู่บ้านเฉยๆฉันก็เบื่อ เออเอาของแป๊บนะ
เอ้า พี่หมู เออ
ผักจ้า ผักสดๆเลยนะจ๊ะ ปลูกเองกับมือเลยนะคะ
ร้อน
พี่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย พี่เป็นคนขอตามมาเองนะ
โอ้ย รถก็มีไม่ใช่หรือไง แล้วทำไมไม่ขับมาล่ะ
ก็น้ำมันมันแพงไงพี่หมู
เออ แล้วฉันต้องมาเดินตากแดดอย่างนี้เนี่ยนะ
เออเอานะก็ถือว่ากำลังกายไป
อีกไกลไหมเนี่ย
นู่นน่ะ อยู่ตรงนู้นน่ะ หรือจะเดินกลับบ้าน
เดินมาครึ่งทางแล้ว เฮ้ย
ผักจ้า ผักสดๆจ้า ผักปลอดสารพิษนะคะ ปลูกเองกับมือเลยค่ะ
อะไรของพี่อีกล่ะ
โอ๊ย แผงผักแผงเนี่ยนะ
อืม
โอ้โห ฉันก็นึกว่าไปห้าง หรือว่าไปเดินพวกตลาดซะอีก
โอ้ ตลาดอีกตั้งโลหนึ่ง จะไปไหมล่ะ
ซื้อผักแล้ว
โห ผักสดๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่จ้ะ ป้าปลูกเองกับมือทุกต้นเลยนะ
งั้น เอ่อ ผมเอา อันนี้อันนึงแล้วกันครับ โห อันนี้ด้วยครับ เออแล้วก็อันนี้ครับ
ทั้งหมด ยี่สิบบาทจ้า
ครับผม นี่ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ครับ
เอ้า แล้วหนูไม่เอาเลยเหรอจ๊ะ
ไม่เอาอ่ะ
พี่หมู พูดดี
ค่ะ
อ๋อ จ้ะ
ๆเอ่อ แล้วผักเหลือแค่นี้แล้วเหรอครับ
ใช่จ้ะเหลือแค่นี้แหละ
อืม งั้นถ้าเหลือแค่นี้ผมเหมาหมดเลยครับ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
นี่ แกจะซื้อมาทำไมเยอะแยะฮะ
เอานะเขาจะได้กลับบ้านไวๆไง อีกอย่างผักมันก็อยู่ในตู้เย็นเราได้อีกนาน
เออ แกซื้อผักร้านป้าเขาบ่อยปะเนี่ย
ก็ผักที่พี่กินอยู่ทุกวันเนี้ยก็ร้านป้าเขานั่นแหละ
แต่ร้านป้าเขาอยู่ข้างทางนะ ฝุ่นฝนจะเกาะบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันก็ต้องล้างก่อนอยู่แล้วป่ะ
อุ๋ยหล่อนชัยไม่รู้เลยอะ
อืม ก็แสดงว่าผักป้าเขาอะปลอดสารพิษไง
โอ๊ย แต่ในห้างเขาก็ปลอดสารพิษเหมือนกันนะไม่เห็นเป็นรูเลย
ก็ผมเพิ่งบอกให้พี่ประหยัดไปหยกหยก เอ อาร์ เอ อาร์ ก็จะเข้าห้างเดียวเลย และอีกอย่าง ป้าเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นตั้งนาน ถือว่าช่วยๆเขาไปแหละ
จ้าจ้าพ่อคนใจบุญเมาเขาเยอะขนาดเนี้ย ขอให้บุญกุศลนี่ย้อนกลับมาหาตัวเองบ้างนะจ๊ะ
สาธุ
ประชด
พี่หมู
มีอะไรหรือเปล่า
พี่ไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหม
อือฮึ
ผักในตู้เย็นมันหมดอ่ะ ออกไปซื้อให้ผมหน่อยดิ
เอ้า แล้วทำไมแกไม่ไปซื้อเองล่ะ
ก็เดี๋ยวมีคนมาคุยธุระที่บ้าน แล้วเดี๋ยวเขาไม่เจอผมอ่ะ ออกไปซื้อให้หน่อยนะ นะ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 
เออเออเออ ก็ได้ก็ได้
อ่ะ แต่พี่ห้ามไปซื้อในห้างนะ ไปซื้อที่แผงผักที่ผมเคยซื้ออ่ะ
จ้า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 เอาอะไรมั่งอะ
ก็เอาเหมือนเดิมมาแหละที่เคยซื้ออ่ะ
เอ้าหนู วันนี้มาคนเดียวเหรอจ๊ะ
แล้วป้าเห็นฉันมากับใครล่ะ ฉันก็มาคนเดียวนี่ไง
แล้วน้องผู้ชายอีกคนไม่มาด้วยเหรอ
โอ้ยป้า จะถามซอกแซกทำไมเนี่ย
ขอโทษจ้ะ ปกติอ่ะป้าเคยเห็นแต่น้องผู้ชายมาซื้อไม่เคยเห็นหนู
เขาไม่ว่าง หนูก็เลยมาซื้อแทน หนูเอาอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ใส่ถุงให้หนูเลย
ได้จ้ะ
เออป้า แต่อันนี้ฉันไม่ได้เอานะ
ป้าแถมให้จ้ะ ถือว่าตอบแทนครั้งที่แล้วที่เหมาป้า
ขอบคุณแล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ เออ หนู บ้านหนูอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็อยู่สุดซอยเนี่ยแหละป้า ทำไมอ่ะ
แล้วหนูจะเดินกลับเหรอ
ก็ต้องเดินสิ
งั้นเดี๋ยวป้าไปส่งไหม ป้าจะเก็บแผงพอดีเลย
ก็ได้ ไปก็ได้ค่ะ ป้าคะ หนูถือเองก็ได้
ไม่เป็นไรจ้าป้าอยากช่วย
อ๋อ ป้า นุก หน้าแกไปโดนอะไรมา
เออคือ
ฉันถามว่าไปโดนอะไรมา
ก็พวกทวงหนี้นะสิ เขามาทวงหนี้ผม
ฮะ นุก แกไปกู้หนี้นอกระบบมาเหรอ
ก็เออดิ
แล้วทำไมแกไม่ปรึกษาฉันก่อน
ผมไม่กล้าบอกพี่หรอก เงินเดือนพี่ก็ถูกลดไม่ใช่หรอ แล้วธุรกิจของผมกับเพื่อนอ่ะ มันก็เริ่มไม่ไหว ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยไปกู้เงินมาหมุนนะพี่ แต่ยอดขายมันก็ขาดทุนมากกว่าเดิมอีกอะจนผมไม่มีเงินมาคืนเขาแล้วอะพี่
หนู ให้ป้าช่วยอะไรไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า หนูพอจะมีเงินเก็บอยู่อะนุก แล้วแกติดหนี้เท่าไหร่
เออห้าแสน
ฮะห้าแสน พี่มีเงินในบัญชีแค่ไม่กี่หมื่นเอง ไม่น่าจะพอมาช่วยแกหรอก
นี่หนู เดี๋ยวป้าช่วยเอง
เออ
ป้า เงินเป็นแสนๆนะ ขายผักข้างถนนแบบป้าจะเอาเงินที่ไหนมาช่วย
สุธากรฟาร์มผักออร์แกนิก ทำไมเหรอครับป้า
ป้าเป็นเจ้าของสวนนี้เอง ป้ามีเงิน ป้าช่วยได้นะ
สุธากร นี่มันฟาร์มที่ส่งผักขายขึ้นห้างนี่คะ
ใช่ นั่นแหละฟาร์มป้าเอง
แล้ว ป้าไปนั่งตากแดดขายผักอยู่ข้างถนนทำไมล่ะครับ
ผักที่ไม่ได้มาตรฐานของห้างอ่ะ จะเอาไปทิ้งก็เสียดาย ป้าก็เลยเอามาขายถูกๆอะจ้ะ
แล้วเรื่องที่จะช่วยน้องหนูนี่จริงใช่ไหมคะ
จริงสิจ๊ะ เดี๋ยวป้าจ่ายหนี้ก้อนใหญ่ให้หนูก่อน แล้วหนูก็ค่อยๆทยอยใช้หนี้ป้า รายละเอียดน่ะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน คนรู้จักกันป้าไม่คิดดอกหรอก
จริงเหรอครับป้า ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมไม่รู้จะขอบคุณป้ายังไงเลย ญาติพี่น้องเราก็ไม่ใช่ แต่ป้ากลับช่วยผมมากขนาดนี้
ไม่เป็นไรหรอกจ้า หนูซื้อผักกับป้ามานาน ป้ารู้ว่าหนูเป็นคนแบบไหน ถ้าหนูไม่มีปัญหาจริงๆ หนูก็คงไม่มีหนี้เยอะขนาดนี้หรอก
ครับ ขอบคุณครับ
แต่รับปากป้าก่อนนะ ถ้ามีปัญหาแบบนี้อีก ให้ติดต่อธนาคารหรือคนที่ไว้ใจได้ อย่าไปกู้หนี้นอกระบบแบบนี้เลย มันอันตราย
ครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมเข็ดแล้วจริง
เออ ขอบคุณป้ามากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษป้าด้วยนะคะ ที่เคยเสียมารยาทใส่ป้าค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ป้าไม่ติดใจอะไร ยังไงหนูสองคนก็ต้องสู้ต่อนะ
ๆครับ
ค่ะ
ผมจะสู้ต่อนะครับ
ดีจังเลย
ผมคอมเมนต์จนเหนื่อยแล้วว่าอยากได้ไอเดียใหม่ๆ ไม่ใช่รื้อของเก่ามาทำ ผมให้เวลาคุณสามวัน ไปคิดมาใหม่ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะ ผมไม่ต้องการคนแบบนี้ในบริษัทผมหรอก คุณไปหางานที่อื่นทำเถอะ คุณบีม คุณลองอธิบายให้ผมฟังสิว่าผมสั่งให้คุณทำอะไรไป
เออ คุณบุ๊กให้บีมหาไอเดียทำการตลาดแบบใหม่ให้เข้ากับเศรษฐกิจยุคนี้ค่ะ
ใช่ แล้วคุณทำอะไรมาส่ง
เออ คุณบุ๊กยังไม่ชอบเหรอคะ
ผมคอมเมนต์จนเหนื่อยแล้วว่าอยากได้ไอเดียใหม่ๆ ไม่ใช่รื้อของเก่ามาทำ
เออ บีมขอโทษค่ะ เดี๋ยวบีมไปคิดอันใหม่ให้นะคะ
นี่มันแก้รอบที่เท่าไหร่แล้วคุณบีม แล้วมันจะทันใช้ไตรมาสนี้หรือเปล่า ผมให้เวลาคุณสามวันไปคิดมาใหม่ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะ ไม่งั้นโบนัสปีนี้คุณก็อย่าหวังเลย
ค่ะ ได้ค่ะ โอ๊ย คิดจนหัวจะระเบิดอยู่แล้ว เก่งนักทำไมไม่ทำเองล่ะโอ๊ย นู่นก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา เรื่องมาก
เออ มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
นักศึกษาฝึกงานอย่างเธอเนี่ยนะ จะช่วยอะไรได้
ขอโทษค่ะ
มาหาฉันมีอะไร
เออคือ
เอ้า มีอะไรก็พูดมาสิ ฉันมีงานต้องทำนะ
หนูจะมาขอปรึกษาเรื่องโปรเจกต์จบอะค่ะ พี่พอจะว่างไหมคะ
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันมีงานต้องทำ ไม่ได้เดินไปเดินมาแลกเกรดแบบเธอ เออ ไหนๆ เธอก็ว่างแล้วนี่ ไปซื้ออะไรให้ฉันกินหน่อยสิ ทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อย อ่ะ เอาไป
ค่ะ
อีกแค่เด็ก เอ้า ยืนมองอยู่ทำไมล่ะ มีอะไรทำก็ไปทำสิ
เออ งานโปรเจกต์จบหนูอะค่ะ พี่ยังไม่ได้ดูให้เลยนะคะ
โอ๊ย อะไรนักหนาเนี่ย เอามานี่มา จะได้จบจบ อืม
เป็นไงคะ ต้องแก้ไขตรงไหนไหมคะ
อืม ก็พอมีบ้างนะ แต่ถ้าให้ฉันบอกตอนนี้ ฉันไม่มีเวลาหรอก
ได้ค่ะ หนูไม่รีบ อาจารย์ให้ส่งอาทิตย์หน้า
งั้น ว่างๆเดี๋ยวฉันดูให้แล้วกันนะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไปได้แล้วไป
ค่ะค่ะ
เออ เป็นไงบ้างคะ
ไอเดียรอบนี้ของคุณดีมากเลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ยังไม่ถึงกำหนดส่งเลย คุณไปเอาไอเดียนี้มาจากไหนเนี่ย
พอได้พักสมองแล้วก็ได้คิดตามที่คุณบุ๊กแนะนำ ก็เกิดไอเดียนี้ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม ผมชอบมากเลยนะ เป็นไอเดียที่ทันสมัยมาก
แสดงว่าผ่านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่อยโล่งอกหน่อย งั้นให้บีมส่งต่อไปที่แผนกอื่นเลยไหมคะ
ยังก่อน ผมขอคุยอะไรเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณมาพบผมที่ห้องหน่อยนะ ใช่ ตอนนี้เลย
ขออนุญาตค่ะ
เออ บอสเรียกเด็กฝึกงานมาทำไมเหรอคะ
ผมรู้เรื่องโปรเจกต์ของคุณทั้งหมดแล้วนะ คุณบีม
เออ เรื่องอะไรเหรอคะ บอสก็ให้ผ่านแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ก็โปรเจกต์นี้มันคือไอเดียของลูกศิษย์ผม
หมายความว่ายังไงคะคุณบุ๊ก
ก็เนื้อทองเขาเป็นลูกศิษย์ในคลาสของผม แล้วผมก็เป็นคนคอมเมนต์งานของเขา ทำไมผมจะจำโปรเจกต์นี้ไม่ได้
เรียกหนูมามีอะไรเหรอคะ
คุณเนื้อทอง คุณจำผมได้ไหม
เออ หนูว่าหนูก็คุ้นๆนะคะ อ๋อ อาจารย์ที่มาสอนพิเศษวิชา เอ็ม จี ที ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ผมนึกว่าคุณจะจำผมไม่ได้แล้วนะเนี่ย
แล้วอาจารย์เรียกหนูมามีอะไรเหรอคะ
อ๋อ ผมแค่จะถามคุณว่าทำไมลูกน้องของผมถึงเอาโปรเจกต์จบของคุณมาเสนอผมได้
โปรเจกต์จบ อ๋อ หนูเอาไปปรึกษาพี่เขานะคะ แล้วพี่เขาก็บอกว่าจะช่วยดูให้นะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ผมขอคำอธิบายเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคุณบีม
คือบีมคิดไม่ทันนะคะ กลัวจะส่งไม่ทันเวลา แต่ไอเดียนี้มันก็ใช้ได้ไม่ใช่เหรอคะ
มันน่าจะใช้ได้ดีเลยแหละ แต่ปัญหาคือ ผมจะจ้างคุณมาคิดงานทำไม ในเมื่อคุณไม่ได้ใช้ความคิดของตัวเอง
แต่น้องเขาก็ฝึกงานที่บริษัทเราไม่ใช่เหรอคะ เราก็เอาไอเดียนี้มาใช้ได้ ไม่เห็นแปลกอะไรเลยนี่คะ
แต่สิ่งที่คุณทำอยู่ มันคือการขโมยผลงานของคนอื่นเขา ถ้าคุณโดนเอาเปรียบแบบนี้บ้างล่ะ คุณจะรู้สึกยังไง คุณบีม
เออ คือ
แต่ละบริษัท นอกจากเขาจะต้องการคนที่มีความสามารถแล้ว เขาก็ต้องการคนที่มีความรับผิดชอบด้วย แต่จากที่ผมเห็น คุณไม่มีอะไรเลยสักอย่าง แถมคุณยังเอาเปรียบคนอื่น คอยหาความดีเข้าตัว โดยไม่สนวิธีการ ผมไม่ต้องการคนแบบนี้ในบริษัทผมหรอก คุณไปหางานที่อื่นทำเถอะ
ได้ คนมีความสามารถแบบฉัน ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ฉันไม่ง้อคุณหรอก ลงไป
เออหนูขอโทษนะคะที่ก่อเรื่องขนาดนี้
คุณไม่ผิดหรอก คนแบบนั้นไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญ เออเนื้อทอง เดี๋ยวผมจะเสนอรายชื่อคุณเข้าทำงานในบริษัทนี้นะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
คุณขอบคุณตัวเองเถอะ คุณทั้งมีความสามารถและมีทัศนคติที่ดี ใครๆเขาก็อยากร่วมงานกับคุณ
ค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากนะคะ